สวัสดีครับพี่น้องนะครับที่กำลังรับชมนะครับ
เชิญเยาวชนสุราษฎร์ธานีนะครับ
ไลฟ์สดนะครับสื่อมวลชนคาทอลิกสังฆมณฑลจันทบุรี
มาลงทะเบียนแล้วก็มาตรวจเช็ค ความถูกต้องนะฮะ
นะครับผม ตอนนี้ก็เป็น
โอเคนะครับทางทีมงานเราโมบายไปทางนู้นเรียบร้อยนะฮะ
เวลาบ่าย 2:20 น.นะครับผมก็อยู่ที่
ค่าลงทะเบียนคนละ 2,000 นะครับ
โรงเรียนมหาไทยศึกษานะครับผมอำเภอบ้านน้อยสามเหลี่ยมนะครับจังหวัด
เทพมิตรอีกคันหนึ่งมาแล้วนะครับ
ขอนแก่นนะครับผม
นำทีมโดยพ่อเอกนะครับ
ซึ่งเป็นสถานที่ที่จัด ค่ายผู้นำเยาวชนคาทอลิกระดับชาติครั้งที่
ก็จะดิฟมาเรื่อยๆนะฮะ
38 นะครับผม ของสังฆมณฑลอุดรธานีนะครับ อันนี้ก็เป็น
ตอนนี้ก็เหลือสังฆมณฑลเชียงใหม่นะฮะ
เขาเรียกว่า เป็นหอประชุมนะครับหอประชุมที่ใช้จัดกิจกรรมในวันนี้นะครับผม
กำลังเดินทางมานะครับ โอ้โห พอบิ๊กนำทีมมาเลยนะครับ
ตอนนี้คณะทีมงานก็
ถึงไม่เร็วแน่นอนแต่ถึงแน่ๆ
ได้จัดเตรียมการลงทะเบียนนะครับผม
อันนี้รับประกันนะ
แล้วก็มีบรรดาเยาวชนจากสังฆมณฑลต่างๆนะครับผมที่ กำลังเดินทางเข้ามานะครับผม นะครับตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นสังฆมณฑลจันทบุรีก็มาเมื่อเช้าเนี่ยที่เราได้เห็นในไลฟ์สดไปนะครับผม สังฆมณฑลกรุงเทพนะครับผม
ก็ในนามของเจ้าภาพสังฆมณฑล
สังฆมณฑลราชบุรีนครสวรรค์และสุราษฎร์ธานี
อุดรนะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับน้องๆเยาวชนจากทั่วประเทศนะครับ11สังฆมณฑลนะครับแล้วก็อีก
นะครับ อันนี้ก็เป็นน้องๆจาก สังฆมณฑลไหนครับผม สังฆมณฑลไหนครับเนี่ย สุราษฎร์ธานีนะครับใครพามาครับวันนี้ขอสัมภาษณ์นิดนึงครับ ผู้คนหนึ่งครับผมคนนี้ก็ได้คุณเอมาเซอร์หน่อยเนาะ วันนี้สังฆมณฑลสุราษฎร์ธานีใคร เป็นหัวหน้าทีมนำพามาครับผม คุณพ่ออะไร
มีพ่อเอกพ่อเอก
คุณพ่อเอกนะครับผมมาด้วยกันทั้งหมดกี่คนครับเยาวชนสุราษฎร์ธานี
ถ้าเยาวชนก็14 คนค่ะ
14 คนเลยนะครับผมสวัสดีคุณพ่อเอกครับคุณพ่อเอกนะครับผมคุณพี่ใหม่นะครับคุณครูใหม่นะครับพาทีมเยาวชนมานะครับ14 คนเลยเนาะโอ้ไม่น่าเชื่อเยอะมากเลยครับน้องชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อแจนค่ะ
ชื่ออะไรนะ
แจนค่ะ
แจนเนาะโอ้โหยินดีที่รู้จักนะครับดีมากเลยขอบคุณมากนะครับ นี่นะครับจากสุราษฎร์ธานี สวัสดีคุณพ่อเอกนะครับนี่คุณพ่อ อันนี้ สวัสดีครับน้องครับจากสังฆมณฑลไหนครับเนี่ย
ท่าแรกครับผม
สัมภาษณ์นิดนึงจากสังฆมณฑลไหนครับ
ท่าแรกครับท่าแรกหนองแสงครับ
ท่าแร่หนองแสงนะครับผมมาด้วยกันกี่คนครับวันนี้
ครับผม มากัน30 คนครับผม
30 คนใครเป็นหัวหน้าทีมนำพามาครับ
อะไรนะครับ
ใครเป็นหัวหน้าทีมพามาครับผม
คุณพ่อแอ้ครับผมคุณพ่อวันลบจันดวงครับ
พ่อแอ้ คุณพ่อบรบจันดวงนะครับผม 30 คนนะครับผมนี่ก็ติดเก็บกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ
ดีมากเลยนะครับผมขอบคุณมากครับชื่ออะไรน้องชื่ออะไรครับ
ผมชื่อคิมครับสรวิทย์งามวงครับผม
ทีมสวัสดิงามบงนะครับโอ้ขอบคุณมากครับน้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีบาเดโยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีบาเดดีครับได้ดีครับ ได้ดีครับวันนี้นี่เยาวชนนครสวรรค์มากันกี่คนครับผม
ตอนแรกจะมา200ไปมาเหลือ20คนครับ
จะมา200จะมา20 คนโอ
ใช่ครับใช่เขาไม่ให้มา
้ อันนี้ใครขับมาครับเนี่ย
เราช่วยกันขับมากับบาเดโย2 คนครับ
เชิญขับมากับบาเดโยนะครับสวัสดีบาเดโยครับสังฆนุกรนะครับผมเตรียมบวชเป็นพระสงฆ์นะครับผม
สวัสดีครับ
บาเดโยครับวันนี้เป็นไงบ้างครับบาเดโยครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นดีครับเพราะว่านครสวรรค์เนี่ยขาดไป
ตื่นเต้น
2-3 ปีแล้วครับ ปีนี้น้ำไม่ท่วมนะครับ
โอ้โห โอ้โหน้ำไม่ท่วมด้วยไม่น่าเชื่อครับผม
ใช่ฮะ ทุกปีบอกว่าน้ำท่วมครับ ก็เลยไม่ได้มาปีนี้น้ำไม่ท่วมนะฮะ
ก็เลยไม่ได้มา ไม่ท่วมเลยมาได้
ใช่ฮะน้ำลดมาได้ครับ
เรื่องครับวันนี้ออกมากี่โมงครับผม
เมื่อเช้านี้ออกมา 6:30ครับ
6:30นะครับผมโอ้โหมาแบบเช้าๆเลย
ใช่ครับ ถูกต้องนะครับ จริงๆเนี่ยเกือบไม่ถึงแล้วนะฮะเฉียวไปเฉียวมาดีที่มาถึงนะครับ
โอ้โหไม่น่าเชื่อขอบคุณพระเจ้านะครับผมที่มาถึง
ถูกต้องครับ ครับโอเคขอบคุณครับแล้วค่อยเจอกันครับ
ครับ ขอบคุณพระเจ้าครับพักผ่อนครับผม20 คนนะครับไม่ได้ดีบอกนครเยาวชนนครสวรรค์นะครับผม นี่คือช่างภาพจากนครสวรรค์ครับเดปรามครับเดปรามครับ เดปรามครับมีอะไรจะบอกกับบรรดาพี่น้องเยาวชนไหมครับ
ดีครับ
ดีนะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อดีนะครับ สวัสดีคุณพ่อแม่นะครับนี่ นี่บราเดอร์นะครับผมมาช่วยเตรียมงานตั้งแต่วันที่
10
12เอาสัมภาษณ์นิดนึงก็ได้ครับบราเดอร์ชื่ออะไรครับบราเดอร์ชื่ออะไรครับ
ครับผมเบเดอร์โบ๊ทนะครับวรฤทธิ์เท้าดีครับผม
บราเดอร์โบรส ครับผมเดอร์โบรสครับ
ครับผม
ปีนี้บราเดอร์ชั้นปีอะไรของแสงธรรมครับบ้านใหญ่
ก็ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นปรัชญาผมชั้นปีที่สองครับ
ปีที่ 2นะครับผมปีนี้หน้าที่เราเนี่ยมาช่วยทำอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็เป็นเขาเรียกว่าแพทย์กลุ่มนะครับผม
ให้ที่กลุ่มด้วย
ครับผมแล้วก็ช่วยเกี่ยวกับเรื่องค่าย
ก็คือ เรื่องค่ายเยาวชน
ครับ ครับผม
ก็คือแบบแพทย์ที่กลุ่มฝึกงานอภิบาลอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
มาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย
เอาจริงเขาก็เรียกผมมาตั้งแต่วันที่10แล้วนะครับแต่ว่าติดธุระเล็กๆน้อยๆก็มาวันที่11พอดีครับผม
มาที่10 แล้ว ก็คือปี2มา ทั้งชั้นเลยนักบวชเรียนพื้นเมืองมาหมดเลย
ใช่ครับพี่
ทั้งหมดกี่คนครับเนี่ย
ก็ สำหรับปีสองนะครับก็มาทั้งหมดประมาณ21คนครับพี่
21 คนเลยนะครับ
ครับผม
โอ้ดีมากเลยนะครับผมครับขอบคุณบรดเดอร์โบ๊ทมากเลยนะครับ
ครับพี่ขอบคุณครับผม
ครับสวัสดีครับ พี่น้องครับสำหรับหัวข้อค่ายในปีนี้นะครับเราใช้ชื่อว่า Rise Up and Act นะครับผมก็คือ พระแม่มารีนะครับผม ทรงเสด็จเยี่ยมนางเอลิซาเบธนะครับผม นะครับ ซึ่งหัวข้อนี้นะครับผมก็มีพื้นเพมาจากหัวข้อเยาวชนโลก ที่ลิสบอนที่โปรตุเกสล่าสุดระดับชาติของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นระดับชาติของประเทศไทยนะครับครั้งที่38หัวข้อนะครับ Rise Up and Act นะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในบรรยากาศลงทะเบียนนะครับผมนะ ก็มี brother นะครับผม brother นะครับ brother junior ของเรานะครับกรอกข้อมูลในการลงทะเบียน แล้วก็มีการ จ่ายเงินนะครับผมแล้วก็รับ เขาเรียกว่าถุงยังชีพนะครับผม ในถุงนี้ผมก็ไลฟ์สดไปเมื่อเช้าครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมก็ไปดูได้นะฮะ นี่คนนี้นะครับสวัสดีครับ ด้านต้นนิดนึงครับผม อันนี้เป็นใครมาจากไหนครับเนี่ย
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่แป้งนะคะเป็นผู้ประสานงานสังฆมณฑลอุบลราชธานีค่ะ
พี่แป้ง อุบลราชธานี
ค่ะ
ก็คือพี่แป้งก็มาช่วยเตรียมงานตั้งแต่เริ่มแรกใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะมาตั้งแต่วันที่12แล้วค่ะ
อุบลปีนี้เยาวชนอุบลมากี่คนครับพี่แป้งครับ
เยาวชนมา8คนค่ะ 8 คนถ้วน
มา 8 คนโอ้8คนถ้วนนะครับผม
ค่ะ
มีคุณพ่ออะไรนำทีมมาไหมครับ
คุณพ่อสุพจน์สายเสมาค่ะ จิตาภิบาลค่ะ
ครับผม ครับอันนี้พี่แป้งก็ เตรียมงานเรื่องลงทะเบียนอยู่ใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ เป็นฝ่ายเลขาค่ะ
ฝ่ายเลขานะครับ
ค่ะ
จ้าขอบพี่แป้งมากเลยนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีค่ะ
อันนี้ ก็เป็นเยาวชน จันทร์ของเราเองนะครับผมก็ กำลังยืนรอร่วมงานนะครับ หน้าตาเหมือนยังไม่ตื่นเลยนะครับผม โอเคครับพักผ่อนได้เพียงพอนะครับ อันนี้พี่เจเราก็ เป็นโค้ชกให้กับเรานะครับผม คุณพ่อเพน สำหรับตารางเวลาในวันนี้นะครับพี่น้องครับก็ เดี๋ยว บ่าย 3นะครับก็จะมีเขาเรียกว่า กิจกรรมสร้างความสัมพันธ์นะครับผมต่อด้วยสันนาการแล้วก็อาหารเย็น6 โมงนะครับ แล้วจะมีพิธีบูชาขอบพระคุณเปิดค่ายเยาวชนนะครับเวลา 1 ทุ่มตรงครับโดยคุณพ่อสุรินทร์อยู่สุขนะครับผม จากนั้นนะครับ 3 ทุ่มครึ่งนะครับผมก็มี ประชุมจิตาภิบาลนะครับ 4 ทุ่มก็พักผ่อนนะครับสำหรับวันนี้ ตอนนี้ครับน้องๆเยาวชนก็กำลังนำสัมภาระนะครับไปเก็บที่ ห้องพักนะครับแล้วก็พักผ่อนแล้วก็เตรียมมาร่วมกิจกรรม ตอนเวลาบ่าย 3 โมงนะครับ อันนี้ก็เป็น สวัสดีครับน้องๆจากท่าแร่นะครับผม ดีมากเลยนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับนิดนึงครับผมอันนี้จากไหนครับเนี่ย
อันนี้ จากแผนกเยาวชนอัครสังฆมณฑลกรุงเทพนะครับ
เอามายืนนะน้องมายืนด้วยการหน่อยครับนิดนึงครับ
มาเข้ากล้องหน่อยมาเข้ากล้องหน่อยมาเร็วๆจากอะไรไหนลูกของเรามาจากไหน
จากไหนนะ
มาจากอัครสังฆมณฑลกรุงเทพค่ะ
ครับผม
วันนี้มากี่คน
วันนี้มา9 คนค่ะ
มาแล้วคนพร้อมหรือยัง
มาละ 9คนนะครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวในค่ายนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ทักทายเยาวชนมีฝั่ง
ครับผม
Chanthaburi ด้วยนะครับผม่
นี น่ารักมากเลยครับดีมากเลย
แล้วก็ความสนุกเนาะ
ครับผมครับ
โอเคครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับเสื้อเขียวนี้ก็คือจากกรุงเทพเลยนะครับผม
แน่นอนตัวจริง
มีกี่คนนะอีกทีนึง
มา9 คนใช่ไหม
มากัน9คนเลยนะครับผมนี่เสื้อเขียวนะฮะเสื้อเขียวนี่ bye bye นิดนึงดีมากเลย
เรามาทิ้งคำถามมันนะครับวาสนาผู้ใดเนาะ
โอเคนะครับไม่เป็นไรครับนี่น้องคนนี้นะครับนี่ถ้าจำได้ครับก็ตัวแทนเยาวชนนี่ได้ไป แบ่งปันนะครับข้อมูลที่ลิสบอนที่โปรตุเกสนะครับช่วงเวลา2คำสอนนั่นเองนะครับผมถ้าใครจะจำได้ชื่ออะไร พูดนิดนึงครับผม
ชื่อเบนจามา AKA เจสสิก้านะคะ
เจสสิก้าของเรานั่นเองนะครับผม
ใช่ ค่ะ
ตอนนี้ก็มาค่ายระดับชาตินี่เป็นครั้งแรกหรือเปล่าครับ
ครั้งแรกเลยค่ะ
ครั้งแรกด้วยเนาะต่อจากเยาวชนโลกเลย
ไประดับโลกมาก่อนแล้วก็มาระดับชาติค่ะ
ไอ้ยะไม่ธรรมดาครับน้องขอบคุณมากครับ
ค่ะไว้เจอกันนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่น้องครับนี่ก็เป็นเยาวชนจากอาคารเมืองกรุงเทพนะครับผม เราก็จะพาชมบรรยากาศแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในโรงเรียน เขาเรียกว่าโรงเรียนมหาวิทยาศึกษานะครับผมที่อำเภอ บ้านน้อยสามเหลี่ยมนะผมจังหวัดขอนแก่นสังฆอุดรธานีนะครับ สวัสดีครับน้องๆครับนี่จาก สังฆมณฑลไหนครับเนี่ยขอสัมภาษณ์ได้ไหมครับ นิดนึงครับนิดนึงครับ อ๋อจากอุบลราชธานีชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อแบมค่ะ
ชื่ออะไรนะ
แบมค่ะ
แบมเนาะน้องแบมอุบลธานีมากันกี่คนเนี่ย
มา8ค่ะ
มา8 คนเนาะใครพามาเอ่ย
คุณพ่อ คุณพ่ออย่าง สุภาษาเสมาค่ะ
อ๋อดีมากเลยนะครับดีตั้งใจกันมาเลยเนาะ ดีมากเลยครับโอเคขอบคุณมากครับผม เราก็จะหาเรื่องสัมภาษณ์นะครับ อันนี้ก็เป็นบอร์เดอร์แสงธรรมนะครับผมนี้น่าจะมาจากคณะอะไรครับเนี่ยแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ใครอ่ะ ผมอ่ะ
ครับผมบอร์เดอร์ชื่ออะไรครับ
ชื่อชัชวานครับผม ไม่
ชื่ออะไรนะครับ
ชัชวานครับ
ชัชวาน
ครับผมพี่ชัชวานครับ
อ๋อเหรออ๋อต้องเรียกพี่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ ครับผมพี่ครับ
อ๋อ
น้องก็ได้
ดีมากอันนี้มันอยู่แผนกไหนครับเนี่ยมาช่วยงานเรื่องอะไรครับ
แผนกอะไรนะพี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยง
พี่เลี้ยงนะครับผม ดีมากเลยนะครับผม
แต่ต้องให้น้องเลี้ยงนะครับ
ให้น้องเรียนนะครับโอ้ไม่โอ้ดีมากเลยนะครับผม อันนี้บอร์เดอร์ไรนะครับจากอุบลราชธานีนะครับผม อ๋อไม่มีเอาพี่ไลท์ครับอันนี้ก็พี่อะไรนะฮะ
รอยัลครับ
พี่รอยย่อนะครับผมจากกรุงเทพนะก็มาช่วยเตรียมงานนะครับดีมากเลย ผมก็จะพาชมบรรยากาศนะครับ สวัสดีพี่วีวีนะครับที่กำลังรับชมนะครับช่วยแชร์ด้วยนะครับพี่วีวีวีครับผม ตอนนี้นะครับก็น้องๆเยาวชนทุกสังฆมณฑลเนี่ยก็มากันเกือบครบแล้วนะครับแล้วตอนนี้อาจารย์สังฆมณฑลเชียงใหม่ครับซึ่ง กำลังเดินทางมานะครับน่าจะถึงประมาณ3 ทุ่มตรงนะครับ นะครับพวกเราก็ บรรดาเขาเรียกทีมงานอาสานะครับจากทุกสังฆมณฑลเนาะแล้วก็มี Brother P2ด้วยที่มาเตรียมงานก่อนหน้านี้นะครับ ก็มีการจัดเตรียมสถานที่จัดกิจกรรมจัดทำป้ายชื่อจัดของการลงทะเบียน ทำความสะอาดห้องพักที่พักอย่างเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็เยาวชนอุดรธานีก็ได้มีการเตรียมจังหวะคงจังหวะค่ายนะครับผม ก็ขอบคุณพี่น้องที่กำลังรับชมนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับ บรรดาเยาวชนทุกคนแล้วก็ทีมงานแล้วก็บรรดาคุณพ่อนะครับที่จะจัดค่ายเยาวชนระดับชาติในครั้งที่38นี้ด้วยนะครับ ก็สามารถติดตามได้เรื่อยๆนะครับผมสำหรับ บรรยากาศงานเยาวชนนี้นะครับ ครับผมก็ ผมขอกราบลาคุณพ่อเพชรนะครับสวัสดีคุณพ่อเพชรอีกรอบหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับก็ขอจบการไลฟ์สด เท่านี้นะครับสวัสดีครับ